สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ เวลาก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะคะ ยังหาถุงทองยังไม่เจอเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกไปตามหาถุงทองกันทางด้านหน้านะคะ เห็นแต่นำโชคยังนอนเช่าอยู่เลย
ก็เอิ้นไว้วักเอา
มีไอ้แดงหมาสองตัวนี่แหละที่มา
กันแล้วนะครับโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ห่างเอามาแลกเอามาขายเฮาก็รับซื้อนะครับ
คอยรังแก หาตามบ้านไหนก็ไม่มีเลยนะมิดจิรีนะคะ
ใจก็เอิ้นไว้วักเอานะครับ
โอ้ดอกไม้สวยจังเลย
แก้วมังกรมากกันแล้วนะครับคุณจิตสนใจอยากจะได้แก้วมังกรก็เอิ้นเอาควักเอานะครับ
รถเขามาขายอะไรเนาะเนี่ย เดี๋ยวไปตามหาถุงทองทางด้านหน้านะคะ
ขายกันถูกๆนะครับโลละ20 บาทนะครับ3 กิโล50 บาทเลยนะครับบ้านหน้าบ้านในนะครับบ้านซ้ายบ้านขวานะครับ ที่อยากจะได้แก้วมังกรก็เอิ้นเอาควักเอานะครับ
รถขายแก้วมังกร
แก้วมัง
ถุงทอง แมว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 
ใจก็เอิ้นไว้
ถุงทองเอ้ย แมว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  มิจจิลี ถุงทอง แมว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  ก่อนที่เขาจะหายไปเมื่อคืนนะคะ แม่ดาก็เดินขึ้นมาแล้วก็ให้อาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วแม่ดาก็ เดินลงไปเป่าเค้กแอดมินน้อยนะคะ ก็เห็นเขาวิ่งตามมาพร้อมกับถุงทอง
แก้วมังกรมากกันแล้วนะครับโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ห่างเอามาแลก
ตามมาทั้งถุงทองทั้งนำโชค ตามลงมาถึงด้านหน้าเลยนะ
ซื้อนะครับสนจิตสนใจก็เอิ้นไว้วักเอานะครับ
แล้วแม่ดาก็คิดว่าเขาจะเดินกลับ ขึ้นบ้านเนาะ เพราะว่าปกติเขาก็จะไม่ค่อยได้ออกมาข้างหน้า เขาจะอยู่แต่ในบ้าน เพราะว่าแม่ดาทำหมันได้2 วันดูเขาก็แข็งแรงดีแล้ว ก็เลยปล่อย ถุงทอง ถุงทอง แมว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  แมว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 
เอานะครับแก้ว
เมื่อเช้านี้แม่ดาก็หาจน
บ้านซ้ายบ้าน
เรียกหาจน
อยากจะได้แก้วมังกร จะเอิ้นเอาควักเอานะครับ
แมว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  แมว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  มิดจีรีเลย แมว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  ปกติเขาก็จะไม่ไปไหนนะ เมียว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  เขาไม่เคยไปไหนนะ เขาก็อยู่ แต่เขาก็คอยระมัดระวังน้องหมาอยู่ เวลาให้อาหารก็ต้องได้เฝ้า เพราะน้องหมาจะมาแย่งแล้วก็มีหมา ตัวผู้อีกหลายตัวที่มาติดพัน ตัวเมีย เมียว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  ถุงทอง ถุงทองเอ้ย ทำไมมันรู้สึกเศร้าแบบนี้ ถุงทอง ถุงทองเอ้ย เมียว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  มิดจีหลี เมียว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  ปกติเขาก็ไม่เคยออกมาไกล ถึงด้านหน้าเลยนะ เมียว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  มิดจีหลีเลย เมียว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  มันมีหมาตัวผู้หลายตัวนะที่มาลูก เมียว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  เฮ้ย เมียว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  เงียบมิดจีหลีเลย FC น้องไม่เคยหาย ไม่เคยไปไหนไกล เขาจะรออยู่แต่ในบ้าน ปู่จ๋าขอให้ถุงทอง นำถุงทองกลับมาด้วยเถิดเขาพลัดหลงไปไหน อย่าให้เขาเป็นอันตรายเลยเด้อปู่เด้อ ขอให้เขายังมีชีวิตรอดให้เขากลับมา รู้สึกว่าเป็นห่วงเขามากเลย เดินตามหาทั่วทุ่งนาแล้วมิดจีหลี ขอให้องค์ปู่จงปกปักรักษา แล้วก็นำเขามากลับมาด้วย เดินเลาะอ้อมมาหาทางสวนดอกไม้นะคะ ถุงทอง ถุงทอง เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ ลายๆ เมียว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  ถุงทองเอ้ย เขาไม่เคยออกมาทางนี้นะ ถุงทอง ถุงทองอยู่ไหนลูก เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ เห็นแวบๆลายๆเหมือนแมวนี่แหละ แต่ไม่ใช่ถุงทอง ถุงทองเอ้ย ไม่เห็น เมียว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  มิจีหลีเลย เมียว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  เมื่อเช้านี้แม่ดาก็เดินมาแล้วรอบหนึ่งนะ เดินมาทางนี้นะ โหได้แสงแดดแล้วดอกไม้งามเลย บานสะพรั่งเลยเนาะ เมื่อเช้าก็เดินมาแล้วรอบหนึ่งนะ แถวแถวบ้านป้าอ้วน เมียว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  ถุงทอง ถุงทองเอ้ย อุ้ยเห็ดฟางเริ่มออกอีกแล้วนะนี่ ถ้ามีแดดนะ ถ้ามีแดดเห็ดฟางก็จะออกอีก ตอนนี้มันฝนตกเกินไป อุ้ยนั่นไงดอกหนึ่ง อุ้ยเริ่มออกเยอะแล้วค่ะ นี่ มันเริ่มมีแดดเนาะ มันเริ่มมีแดดแล้วมันก็เริ่มออกละ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้กำลังออกค่ะ นี่ มันฝนตกเยอะเกินไปเนาะ มันไม่มีอากาศร้อน ถ้ามีแดดอีกคงจะออกเยอะรอบนี้นะ เมียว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  ถุงทอง เขาไม่เคยมาทางด้านนี้สักครั้งนะ เมียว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  ก็ไม่เห็นแถวบ้านป้าอ้วนก็มิดจิลี เมียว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  ถุงทอง ถุงทองมาแถวนี้หรือเปล่า เงียบมิดจิลีไม่มีเสียงตอบรับเลย ถุงทองเอ้ย เจอแต่ดอกบัว ถุงทอง เมียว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  เมียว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  ตามหาจนทั่วทุ่งนาแล้วไม่มีวี่แววเลย เมียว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  สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดินอ้อมจนทั่วรอบลานองค์ปู่ ไม่เห็นเลยค่ะ มิดจิลี ไม่มีเสียงตอบรับเลย เอามีแต่จำปา เมียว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  เมียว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  ไหนอยู่ไหน มีแต่จำปา เห็นถุงทองไหมลูก เห็นถุงทองไหม ฮะ ได้ยินเสียง เมียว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  เมียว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  หรือว่าแอบหลบ อ้อมหลบอยู่แถวนี้บ่ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน เมียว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  เมียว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  ไม่มีเลย